นี่ครับลูกเก๋าที่ โอ้โหนี่ฮะเก๋าที่คุยกันไว้ฮะ
เฟิร์สอันเดอร์ด็อก 101
เฟิร์สอันเดอร์ด็อก
เตยก็เล่นบอล
ห้ามทำผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดห้ามชกท้ายทอย ห้ามฉกกระจับตกเวทีให้หยุดนะครับฟังคำสั่งของผมเข้ามุมใส่ปัญญา
เวลาผม เอาละครับสมฉายายอดมวยพระราชทานครับมวยไม่ซ้อมพร้อมต่อยฮะ นี่ครับลูกเก๋าที่ โอ้โหนี่ฮะเก๋าที่คุยกันไว้ครับ เอาฮะเต้ยสองเย็นเมาเห็นเลือดนะเหมือนฉลามหิวเลือดนะ จังหวะนี้ครับเฟิร์สเอ็นเดอร์ด็อกฮะ โอ้โหขนลุกเลยฮะ เลือดนองกันบนเวทีอย่างเราอีกแล้ว
จับด้วยจับด้วย
1 นาทีผ่าน บ้าแล้วบ้าแล้วเห็นเลือดแล้วคลั่งแล้ว เฟิร์สเซอร์เวย์ครับเฟิร์สอันเดอร์ด็อกฮะจังหวะนี้ต้องแก้เกมแล้วไอเราก็หัวหลุดไปอยู่กับ NGO โอ้ยโดนเข่าลอยไปครับกะย้ำเปิดแผลเลยฮะ เต้ยสอเย็นเมาครับ ส่วนทางด้านของเฟิร์สนี่เหมือนจะยังไม่เหนื่อยนะครับแต่ว่าแค่ผิดพลาดนิดหน่อย ระวังกระจับด้วยนะครับ เข้าสู่ช่วง1 นาทีสุดท้ายนะฮะ และเหลือครับ ทางด้านของเฟิร์สแรงยังเหลือเยอะครับไม่มีอะไรน่ากลัวครับเฟิร์สครับ เขาแค่ขู่ฮะเขาใหญ่กว่าครับหนักกว่าครับเฟิร์สต้องบวกฮะเฟิร์สจะรอรับอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ
30 วินาทีสุดท้ายฮะ จังหวะนี้ครับเต้และเฟิร์สจะปิดเกมครับแต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็เดือดแน่นอนนะเดือดไม่เดือดแต่ก็เลือดไปแล้วครับไอ้เข้าพับไหนผ่าขาไปเต้ขึ้นก้านคออีกทีไอ้ยอดหน้าเข้าไปฮะขวาทางเดียวครับขวาทางเดียว
10 วิ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
โอเค